สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกับช่องยันคำเหมือนเก่านี่ เมนูใหม่ เมนูแปลก เมนูกับแกล้มแหละ ได้กินกับข้าว ลวกจิ้มปลาสวาย ลวกแล้วๆ ครับ เนี่ย กระเทียมเจียวครับ กุ้ยช่ายโรยหน้าเนี่ย อันนี้ก็เจียวใหม่ๆ หอมๆ เลยกระเทียมนี่ ผักก็มีบักถั่วครับเนี่ย กุ้ยช่ายว่าต้องโอ้ยมา เนื้อติดหนังมันๆ เลย น้ำจิ้มก็ตำเองคือเอาล่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด หอมกระเทียมมาก กับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดี ติดหนังจักหน่อย คิดอยากกินนั่นเนาะ ประเด็นบ่ได้อยากกินปลาสวายหรอก อยากกินปลาบึก เคยไปงานเลี้ยงที่ทำงาน เขาปลาบึกมาออกร้านลวกจิ้ม โอ้ย กินเทื่อนึงติดใจ อยากกินเลยอะ หาสั่งใส่ก็บ่ได้ ก็เลยเนี่ย ได้ปลาสวายเนี่ย คือกันอยู่ดอก อยากกะสู้รสชาติปลาบึกบ่ได้ดอก พอแก้ขัดได้อยู่ กินไปก่อน หอม เข้ากันดีครับ หอมกระเทียมครับ ผักตังโอ กินเล่นก็ได้ กินกับข้าวก็ดี ได้หมด มันหมองมันแซ่บ ใต้ท้องมีหนังนิดหน่อย มันๆ บ่คาวเลย คาวอย่างเดียว คาวเดียวหมด ไปเห็นช่องยันคำ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ ช่วงนี้ยอดวิวน้อยหน่อย ตะมุตะมิครับ ยอดวิวขึ้นยากครับ ไอ้ช่องก็แดงคือเก่า ติดลบ คันหาเฟซบุ๊กส่วนตัวนะ บ่ได้ลงคลิปมาเป็นปี เขียวทุกช่อง ขนาดบ่ได้ลงคลิป มันบ่ได้เป็นเนี่ย เงิดนำพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กอยู่ ยังเฮ็ดหยัง ลงมื้อละแปดคลิปก็ยังคือแดงคือเก่าอยู่ จ่มซื่อครับ จ่มก็ลงคือเก่า ส่งงานคือเก่า มีคนเบิ่งบ่เบิ่งก็เฮ็ดโลด บ่เสียเงินพอบาท โอ้ หลายใจห่าง กินก่อน นี่ ก่อนปิดกล้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าน่ะ ไปเห็นอย่าเลื่อนผ่านนะ